เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะมาลองดูกันว่าที่บอกกันว่า Assassin เนี่ยมันเก่งเทพตอนตั้งแต่เป็น Assassin Cross เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะฮะ ใครที่เข้าดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะคือหลายๆคนเนี่ยที่เล่น Assassin มานะผมกัดฟันกำหมัดกันมานะครับเขาบอกกันว่าเราจะได้ลืมตาอ้าปากก็ตอนเป็น Assassin Cross แล้วนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ได้เป็น Assassin Cross สมใจอยากแล้วนะฮะ job 2เปลี่ยนมาหมาดๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวลอง skill ให้ดูนะครับผมเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นการบั่นทอนกำลังใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เป็น Assassin Cross ทั้งหลายนะฮะ ก่อนอื่นเลยดู status ผมก่อนก็ได้นะฮะ status ของผมเนี่ยอัพมาเป็น strength 80 แล้วก็ luck 22 นะครับกำลังอัพ luck เพิ่มขึ้นอยู่นะฮะส่วน status โดยรวมนะครับ P Attack 5,300 นะฮะแล้วก็มี FPD อยู่ที่ 1,000 Final FPD อยู่ที่ประมาณเกือบๆจะ 300 นะครับ297 นะฮะมี Final ข้างล่างอีก100นึงก็รวมๆน่าจะเป็นประมาณสัก 400 FPD นะฮะ แล้วก็ค่า cri rate นะครับ 56.7 กับอันนี้ 16 นะครับผมก็มา 72% นะครับส่วนของเนี่ยก็เป็นของขาวนะครับทั้งตัวเลย 40 ทั้งตัวเลยขั้นที่ 2 ทั้งตัวเหมือนกันนะฮะการ์ดมีดีสุดทั้งตัวก็คือเหมือง3ใบนะครับนอกนั้นนี่ก็ใส่ตามมีตามเกิดนะฮะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การอัปเกรดมากกว่าเป็นอาวุธร้อยแล้วพวกนี้นะฮะปลุกพลังอัปเกรดขั้น2แล้วนะครับแต่ส่วนอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะส่วน skill นะครับผมอัพแต่ skill ของฝั่งโจรกับ Assassin อยู่นะฮะจะได้ลองดูว่าก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะฮะ skill ก็มี Improve Dot นะฮะ มี Enchant Poison นะครับ Detoxify นะ เอาไว้แก้พิษนะครับ อันนี้ Venom Knight ไว้ทางผ่านนะครับ พอ Card Assassin นะครับ ก็มี Enchant Poison นะครับ 10 Venom Dart 1 นะฮะ Shadow Blade 10 นะครับพวก Grim Tooth อะไรพวกนี้ผมไม่ได้อัพนะครับ อันนี้คือมันตัวเป็นเซต skill ไว้เก็บเลเวลธรรมดานะครับ ไม่ได้เซต skill KVM นะฮะ แล้วก็มี Katar Mastery นะครับ Roll Away 1 นะฮะ point ก็เหลือ 40 นะครับ ก่อนอัพ skill Assassin Cross กับหลังอัพเนี่ย damage มันจะห่างกันแค่ไหนนะครับผม ขอให้มันแรงๆเถอะนะครับ อุตส่าห์กัดฟันมานะฮะ เดี๋ยวลองกับซีรอมแล้วกันนะฮะ ซอยเข้าไปลูก อย่าให้เสียชื่อ damage ต่อวินะครับผมอยู่ที่ประมาณ 38,000 อ่ะ 35,000 นะครับ 34,000 เอาลดลงแล้ว 35,000 35,000 นะครับผม DPS อยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับ cri damage นะครับผมอยู่ที่ 5,300 นะครับถ้าเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยจะ cri แรงขึ้นอีก 30% นะครับผมกลายเป็น cri ประมาณ 7,000 นะฮะ นี่คือ cri ปกตินะ cri ปกติเนี่ย 5,000 นะครับผมแล้วก็ cri แรงขึ้นเป็น 7,000 นะครับตอนที่เลือดต่ำกว่า 50% ด้วยคุณสมบัติของเซตขาว 40 นะฮะDPS 34,000 นะครับผมต่อวินาทีกับซีรอมนะฮะเห็นแล้วอุ่นใจนะครับผม 34,000 นะฮะเราจะเริ่มทำการอัพ skill ก่อนนะฮะก็เริ่มด้วย Advanced Katar Mastery นะครับผมอัพเต็ม 10 cri damage เพิ่มขึ้น 30% นะฮะกดเข้าไปครับผมดูฮะ cri damage เพิ่มขึ้น 30% นะครับผมให้มันชื่นใจหน่อยนะฮะ cri ธรรมดาขึ้นนะครับผมจาก 5,000 กว่าเป็นขึ้นเป็น 6,000 นะฮะพอ cri เลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมขึ้นเป็น 7,900 นะฮะแรงขึ้นเยอะแรงขึ้นเยอะนะครับผม 30% นะฮะ น้ำตาจะไหลนะครับผมปลื้มปิ่มนะฮะ DPS ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับดูไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ cri damage เห็นชัดว่ามันขึ้นนะฮะ อันนี้อัพ Advanced Katar Mastery อันเดียวใช่ไหมครับไปเดี๋ยวเราไปอัพอีก skill หนึ่งต่อนะครับ skill ต่อมาที่เราจะอัพกันนะครับสำหรับสายคริของเราก็คือ Enchant Deadly Poison นะครับผม skill นี้นะครับจะเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุพิษจริงๆแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้มันแค่เสริมความแรงเฉยๆแต่ยังไม่เปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุพิษนะครับอันนี้คือกดปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นธาตุพิษจริงๆแล้วนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ไปอีก 20% นะฮะกดอัพเข้าไปนะครับจะเห็นว่าค่าครินะครับผมขึ้นเป็น 6,500 นะฮะจังหวะที่คริตอนที่เลือดมอนต่ำกว่า 50% นะผมขึ้นเป็นประมาณ 7,900 นะครับผมบางทีก็ 8,000 8,000 เนี่ยน่าจะมาจากตัวไอตัว Improve Dot นะฮะเป็น 8,000 นะครับผมแต่ถ้าไม่ Improve Dot เนี่ยก็ 7,900 นะครับก็ค่อนข้างขึ้นเยอะนะครับผมและดู DPS นะครับผม DPS ขึ้นเป็น 37,000 นะฮะจากเมื่อกี้ 34,000 กว่าๆขึ้นมาอีก 3,000 นะครับผมเนี่ยมี 37,000 38,000 ด้วยนะฮะ DPS ค่อนข้างขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับเกือบขึ้นมา 10% เลยนะฮะแหมปลื้มอกปลื้มใจนะครับผมเกือบจะคริหมื่นแล้วนะฮะมาอีก skill หนึ่งนะครับผม skill ที่ต้องอัพอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Assassination Halo นะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับจะเพิ่ม Final Crit 12% ที่เลเวล1นะครับเพิ่ม Final Crit 30% นะครับเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะฮะอันนี้คือเพื่อนในตี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วเพิ่ม Final Crit 30% นะครับผมมันๆเลยนะฮะมาลองตีกันนะครับผมปึ๊บบับปึ๊บหู DPS ขึ้นเรียกว่าพุ่งพรวดนะฮะ คริเกือบหมื่นนะฮะเฮ้ยคริ 12,000นะครับผมโอ้ดูครับเวลาติด Halo นะครับผมคริมันมากนะครับผมซอยยับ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 นะฮะ DPS ตอนนี้นะครับผม 55,000 นะครับ จากเมื่อกี้แค่ 30,000 นะครับผมพอมี Assassination Halo เข้ามานะผม damage เพิ่มขึ้นมากเลยนะฮะเรียกว่า DPS กระตุกจิตกระชากใจเลยทีเดียวนะฮะจาก 30,000 ขึ้นเป็น 50,000 นะครับผมปั๊มขึ้นมาเยอะมากนะฮะโอ้และซอยมันมากนะครับผมเราก็สามารถตีเกินหมื่นได้แล้วนะครับผมกับของประมาณนี้นะฮะ หลังจากอาชีพอื่นเขาตีกันเป็นหมื่นมานานแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมข้อได้เปรียบของการเป็น Assassin Cross นะครับผมด้วยความที่เรามี Enchant Deadly Poison นะครับผมซึ่ง skill Enchant Deadly Poison เองอ่ะจะเปลี่ยนการโจมตีของเราเป็นธาตุพิษใช่ไหมครับให้ดูฝั่งบนนะครับผมตารางธาตุนะฮะถ้าเอาธาตุพิษนะครับผมไปตีธาตุไฟธาตุลมธาตุดินนะครับจะตีแรงขึ้นเป็น 125% นะครับแต่ถ้าไปตี Holy จะลดลงเป็นเหลือ 75% นะครับและถ้ายิ่งตี Shadow ตี Undead เนี่ยเหลือ 50 กับเหลือลบ 25 นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกธาตุไปเก็บเลเวลเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นพวกดินน้ำลมไฟไร้ธาตุธรรมดานะครับถ้าไปเจอพวก Poison พวก Holy พวก Shadow พวก Undead อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเลือกที่จะไม่กด Enchant Poison แทนนะครับผมเพื่อที่จะได้ damage สูงๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้ากดขึ้นมานี่ damage มันตกลงไปเลยนะครับผมอ่ะเรายังเหลืออีก skill หนึ่งนะครับผมก็คือ skill นี่ครับผม Venom Splasher นะครับผมข้อดีของ skill นี้นะครับผมก็คือถึงเราอัพเลเวลสูงเข้าไปเท่าไหร่นะครับ cooldown มันก็ไม่เปลี่ยนนะฮะด้วยความที่เราไม่มีค่า haste เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเหมาะกับ skill Venom Splatter มากกว่านะฮะดังนั้นเนี่ยก็อัพไปเลยนะครับอ่ะแล้วลองมาตีดู DPS กันนะครับว่าเมื่อกี้นะผม 55,000 นะครับตอนนี้ DPS จะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแหมเห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจนะครับผมกัดฟันเล่นกันมานานนะฮะ กว่าจะเก็บ job 50 ของ Assassin ได้นะผมโดนแจมไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะฮะคือถ้ามอนมันเกิดเป็นกลุ่มนะครับผมมันก็จะโดนธาตุพิษรอบๆบ่อนั้นด้วยนะฮะค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวตีไปสักพักหนึ่งให้ DPS มันนิ่งๆหน่อยนะครับDPS นะครับผมถ้ามี Venom Splasher ด้วยนะครับผมก็ประมาณ 50,000 กว่าๆเท่าเดิมนะครับไม่ค่อยต่างนะครับผมด้วยความที่ Venom Splasher เนี่ยมันเป็น skill หมู่นะฮะมันอาจจะเพิ่ม damage ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมข้อดีมันคือติดพิษเป็นหมู่คณะนั่นเองนะฮะก็เอาไว้ช่วยเก็บเลเวลทั่วไปได้นะผมแต่อย่าไปหวัง DPS มันมากนะฮะมีไว้เป็นตัวเสริมนะครับผมหลักๆของเราเนี่ยยังไงก็เป็นการโจมตีอยู่แล้วนะฮะเราเป็น Assassin สายคีนะครับจากคี5,000นะครับผมก่อนเปลี่ยนอาชีพนะฮะตอนนี้แค่เปลี่ยนอาชีพมานะครับผมรี skill ที่ไม่จำเป็นทุกอย่างทิ้งนะครับไปเอา skill ของ Assassin Cross ให้หมดนะครับแค่นี้ก็คีถึงหมื่นแล้วนะผม11,000ด้วยนะฮะน้ำตาจะไหลนะผมนี่สินะที่เขาบอกว่าเป็น Assassin Cross แล้วมันจะเริ่มเทพนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ Assassin สายคีทุกคนนะครับผมให้ฟันฝ่าอุปสรรคจนเป็น Assassin Cross ได้นะครับผมพอเป็น Assassin Cross แล้วชีวิตจะมีความสุขขึ้นนะครับผมเล่นคีอย่างมีความลื่นไหลปลื้ดๆนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ